ถ้าคุณกำลังมองหากระเป๋าเดินทางดีๆ ที่เหมาะกับการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเดินทางใกล้หรือไกล คลิปนี้คือคำตอบสำหรับคุณ วันนี้เราจะมาแนะนำกระเป๋าเดินทางที่ทั้งแข็งแรงทนทาน และมีดีไซน์สวย เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับแรกเป็นกระเป๋าเดินทาง Siam Choice รุ่น ซิป YKK เป็นกระเป๋าเดินทางที่ทนต่อแรงกระแทก ทนต่อสารเคมี และทนความร้อนได้ดี มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นเหมาะกับคนที่ชอบกระเป๋าเดินทางที่แข็งแรงไม่แตกหักง่าย กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้มาพร้อม แปด ล้อ เป็นล้อ spinner แบบหลายทิศทาง หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มาพร้อมซิป YKK ที่มีความแข็งแรงกว่าซิปทั่วไปมากถึง สาม เท่า ทำจากพลาสติกที่มีความแข็งมากจึงทนต่อแรงกระแทก ทนทานต่อสารเคมี และทนความร้อนได้ดี มีปุ่มกดแบบยืดหดได้ พร้อมที่จับด้านบนและด้านข้างแบบ soft touch มีประโยชน์เมื่อยกกระเป๋าเดินทางที่มีน้ำหนักมาก ส่วนของด้านในกระเป๋ามีซับในด้วยโพลีเอสเตอร์ และมีสายรัดสำหรับเก็บเสื้อผ้าของคุณให้เข้าที่ กระเป๋ามีซิปแบบแบ่งช่องที่มาพร้อมกระเป๋าตาข่าย ด้านในมีซิปสำหรับเก็บของใช้ที่คุณต้องการแยกเก็บไว้ต่างหาก ต่อกันที่อันดับ สอง กระเป๋าเดินทาง Kingsun รุ่น KS-T ศูนย์หนึ่ง กระเป๋าเดินทางที่มีดีไซน์ทันสมัย มีความโดดเด่นหรูหรา ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี มีน้ำหนักเบา มีความทนทานพร้อมระบบล็อกมาตรฐานแบบใส่รหัส และสามารถถือขึ้นเครื่องบิน หรือจะโหลดเก็บใต้เครื่องก็ได้เช่นกัน จุดเด่นของกระเป๋ารุ่นนี้คือผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส และ พี ซี คุณภาพดีน้ำหนักเบามีความทนทาน มาพร้อมล้อคู่ แปด ล้อทำจากวัสดุ เอ บี เอส หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบล็อกมาตรฐาน สามารถใส่รหัส สาม หลัก และคันชักปรับได้ หนึ่งถึงสาม ระดับ ภายในกระเป๋ามีซับในด้วยผ้าร่ม เพ้นลายแบรนด์ Kingsun ทั้งใบ สำหรับกระเป๋าขนาด ยี่สิบ นิ้ว สามารถถือขึ้นเครื่องได้ เหมาะกับการเดินทาง สามถึงห้า วัน ส่วนกระเป๋าขนาด ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบแปด นิ้ว สามารถโหลดเก็บใต้เครื่องได้ กระเป๋ามาพร้อมการรับประกันล้อลาก คันชัก คันโยก และตัวล็อกนานถึง ห้า ปี อันดับที่ สาม กระเป๋าเดินทาง Tike รุ่น แปดแปดสาม กระเป๋าเดินทางล้อลากที่มาพร้อมกรอบอลูมิเนียม มีดีไซน์ทันสมัย ออกแบบสีสันสวยงาม ตัวล้อสามารถถอดได้ และมีตัวล็อกศุลกากร ที เอส เอ ทำจากวัสดุ พี ซี กันน้ำ และทนต่อแรงกระแทกได้ดี จุดเด่นของกระเป๋ารุ่นนี้อยู่ที่ความแข็งแรง และมาพร้อมกรอบอลูมิเนียม โดยมีขนาดกระเป๋าให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบแปด นิ้ว มีตัวล็อกศุลกากร ที เอส เอ ที่สามารถล็อกกระเป๋าได้ง่ายและปลอดภัย ล้อลากแบบสากล หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาลากลื่น ช่วยให้ความสะดวกในการเคลื่อนที่ กระเป๋าทำจากวัสดุ พี ซี พร้อมซับด้านในด้วยโพลีเอสเตอร์คุณภาพดี ทนทานและกันน้ำได้ จึงเหมาะสำหรับเก็บเสื้อผ้าและสิ่งของเพื่อการเดินทางทั้งระยะสั้นและระยะยาว อันดับที่ สี่ Wander รุ่น Signature เป็นกระเป๋าเดินทางล้อลาก ที่ออกแบบมาเพื่อหยุดทุกปัญหาในการใช้งาน และตอบโจทย์ด้านความสวยงามไปพร้อมๆกัน ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยมที่ได้รับการคัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด และรังสรรค์ Wander Carry On ขึ้นอย่างพิถีพิถัน กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์มินิมอลเรโทรหรูหราด้วยผิวสัมผัส matte finishing แบบพ่นทราย มีน้ำหนักเบา ระบบล็อก ที เอส เอ เพื่อปกป้องสัมภาระตามมาตรฐานสากล และโดดเด่นด้วยฟังก์ชันล้อลากที่ลากได้ลื่นที่สุด ด้วยล้อคุณภาพเยี่ยมฮิโมโมโต Resolve Siren Run จากประเทศญี่ปุ่น ตัวโครงกระเป๋าทนต่อแรงกระแทก ทำจากโพลีคาร์บอเนตจากเยอรมัน พร้อมที่จับแบบ Infinite Handle สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ตามความสูงทุกระดับ พร้อมด้วยระบบบีบอัดสัมภาระเพื่อเพิ่มความจุของพื้นที่ด้านในกระเป๋าให้เก็บของได้มากยิ่งขึ้น ด้านในกระเป๋าแบ่งเป็นสัดส่วน มีช่องลับในกระเป๋าที่ใช้สำหรับแยกเก็บเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว หรือใส่รองเท้าก็ได้ อันดับที่ ห้า กระเป๋าเดินทาง Tpartner รุ่น Sport Max Sport Max เป็นสุดยอดกระเป๋าเดินทางทรงถัง และเป็นที่สุดของความสปอร์ตต้องยกให้รุ่นนี้กันเลยค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันแบบเต็ม max ที่แฝงไปด้วยความสปอร์ตอย่างลงตัวครบเครื่องทุกมิติทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์ขนาดใหญ่พิเศษ เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านในให้จุได้เยอะมากขึ้น กระเป๋ารุ่นนี้ออกแบบทรงถัง มีดีไซน์สปอร์ตไซส์ใหญ่มาพร้อมฟังก์ชันแบบเต็ม max ผลิตจากวัสดุ พี ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความแข็งแรงยืดหยุ่น และรองรับแรงกระแทกได้ดี มาพร้อม สี่ ล้อคู่ที่มีระบบกันสั่นสะเทือนแบบสปริงโช้ค และเสริมพิเศษ หนึ่ง ล้อเดี่ยวเพื่อรองรับน้ำหนักที่มากขึ้น ใช้ซิป YKK เป็นซิปมาตรฐานจากแบรนด์ชั้นนำ รูดลื่นทนทานและไม่แตกหักง่าย ระบบล็อก ที เอส เอ ที่มีความแข็งแรงปลอดภัยตามมาตรฐานสากลสหรัฐอเมริกา พร้อมด้ามจับ Rubber Soft Support Pad สี่จุดมาพร้อม Lifting Point จุดยกกระเป๋าเพื่อเพิ่มความสะดวกมากขึ้น อันดับ หก กระเป๋าเดินทาง Tpartner รุ่น Sport Air เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าทรงถังที่พัฒนาขึ้นตามคำเรียกร้องทั้งดีไซน์ทรงถัง น้ำหนักเบา มีราคาที่จับต้องได้แต่ยังคงความแข็งแรง สามารถนั่งบนกระเป๋าได้ มีที่ล็อกล้อพร้อมการเสริมมุมด้วยอลูมิเนียมทั้งสองมุม ช่วยป้องกันแรงกระแทกของระบบโช้คคอสปริง และเพิ่มความคล่องตัวให้คุณใช้เดินทางไปได้ทั่วโลก Sport Air มาพร้อมดีไซน์ทรงถัง มีน้ำหนักเบา และมีราคาที่จับต้องได้ แต่ยังคงความแข็งแรง ผลิตจากวัสดุ พี ซี และ เอ บี เอส เสริมมุมด้วยอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อม สี่ ล้อคู่แบบสปริงสองคู่หน้า และมีระบบกันสะเทือน รองรับน้ำหนักได้ดี สามารถล็อกล้อได้และเสริมพิเศษ หนึ่ง ล้อเดี่ยว สำหรับกระเป๋าขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว ระบบล็อก ที เอส เอ ตามมาตรฐานสากล สหรัฐอเมริกามีความแข็งแรงและปลอดภัย พร้อมฟังก์ชันพิเศษที่สามารถใช้ฐานรองกระเป๋าเป็นที่แขวนของได้ เป็นการออกแบบที่เน้นความจุเยอะ แต่มีน้ำหนักที่เบา กระเป๋าเดินทางอันดับ เจ็ด จากแบรนด์ Daily รุ่น อี เอช หนึ่งศูนย์สี่ห้า กระเป๋าเดินทางล้อลากที่ผลิตจากพลาสติกคุณภาพให้ความแข็งแรงทนทาน และป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี มาพร้อมล้อหมุนที่ช่วยให้คุณลากดึง และเข็นกระเป๋าเดินทางได้ง่าย ไม่มีเสียงรบกวน และไม่สึกหรอขณะเคลื่อนที่ กระเป๋าทำจากวัสดุพลาสติก เอ บี เอส และ พี ซี คุณภาพดี ทนต่อแรงกระแทก และทนต่อรอยขีดข่วนได้ดี มาพร้อมล้อลากที่หมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาให้คุณลากดึง และเข็นได้ง่ายไม่มีเสียงรบกวน และไม่สึกหรอง่าย ที่จับทำจากอลูมิเนียมอลลอยไม่หักง่าย แกนดึงแข็งแรงมีปุ่มยืดจับ ปรับได้ สาม ระดับปรับขึ้นลงให้พอดีกับผู้ใช้ได้สะดวก ตัวล็อกดิจิตอลสามารถใส่รหัสได้ สาม หลักเพื่อความปลอดภัยของสัมภาระ ด้านในกระเป๋าบุด้วยผ้าคุณภาพสูง พร้อมซิปสำหรับจัดเก็บสิ่งของ ซิปรูดง่ายแข็งแรง และภายในมีเสริมกันกระแทกเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของภายในได้รับความเสียหาย อันดับที่ แปด กระเป๋าเดินทาง American Tourister รุ่น Curio กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้ได้รับรางวัลงานดีไซน์ระดับโลกอย่าง Red Dot Design Award สองพันสิบเจ็ด โดยได้แรงบันดาลใจในการออกแบบจากแผ่นเสียงดนตรี ที่มีดีไซน์ลายเส้นวงกลมให้ความรู้สึกเรโทรมาพร้อมกับสีสันที่สดใส และมีสีให้เลือกมากมาย กระเป๋าผลิตจากวัสดุ เอช เอส Polypropylene มีความทนทานและน้ำหนักเบา มีระบบ ที เอส เอ Lock แบบฝังหัวซิปช่วยป้องกันแรงกระแทกได้ดี มาพร้อม double wheel แบบล้อคู่ ทำให้เคลื่อนที่ได้คล่องตัวและราบรื่น แม้จุของเต็มกระเป๋า รุ่นนี้เป็นกระเป๋าเดินทางแบบ hard case ที่สามารถขยายความจุได้สำหรับเฉพาะกระเป๋าขนาด ยี่สิบห้า และ สามสิบ นิ้ว โดยมีการรับประกันทั้งอะไหล่ซิป ล้อลาก คันชักและตัวล็อกนานถึง สาม ปี มาต่อกันที่อันดับ เก้า กระเป๋าจากแบรนด์ Polo Travel Club รุ่น เอ หนึ่งศูนย์สามสาม รุ่นนี้มีขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว เป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่สามารถจุเสื้อผ้าของใช้ และสิ่งของได้เยอะ กระเป๋าทำจากวัสดุพลาสติกที่มีความแข็งแรง และยากต่อการแตกเมื่อถูกแรงกระแทก พร้อมคันชักที่มีความคงทนผ่านการทดลองการดึงขึ้นลง โดยมีการบรรจุสิ่งของหนักในกระเป๋ามาแล้ว กระเป๋าทำจากพลาสติก เอ บี เอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความแข็งแรง และยากต่อการแตกหัก มีระบบล็อกรหัส ที เอส เอ สามารถให้สนามบินตรวจสอบได้ โดยที่กระเป๋าไม่ได้รับความเสียหาย ตัวกระเป๋ามีซิปที่รูดขยายได้ สามารถขยายกระเป๋าเพิ่มที่เก็บสิ่งของได้อีก สี่ เซนติเมตร มาพร้อมล้อคู่ที่ใช้วัสดุยางล้อคุณภาพสูง หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และปราศจากเสียงเมื่อลากกระเป๋า คันชักทำจากอลูมิเนียมอลลอย มีความคงทน และผ่านการทดลองการดึงขึ้นลง โดยได้บรรจุสิ่งของหนักในกระเป๋า และอันดับที่ สิบ เป็นกระเป๋าเดินทางจากแบรนด์ American Tourister รุ่น Velton เป็นกระเป๋ารุ่นที่มีความ contrast กันระหว่างสองขั้วแห่งงานดีไซน์ ด้วยรูปทรงร่วมสมัยแบบ boxy ที่ดูเป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยม ตัดกันอย่างลงตัวกับลวดลายเส้นตรงที่ตัดสลับกันไปมา ให้ความรู้สึกสนุกสนานแต่แฝงไว้ซึ่งคุณประโยชน์ในด้านความทนทานต่อรอยขีดข่วน กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยซิปแบบ สอง ชั้น Duo Safe Security Zipper ใช้ระบบล็อกเข้ารหัสแบบฝังหัวซิป Reset ที เอส เอ Lock เพื่อป้องกันการกระแทก ล้อลากที่มาพร้อมระบบ Stepos Wheel Stopper เพื่อช่วยห้ามล้อและป้องกันล้อลื่นไหลเอง มีฟังก์ชัน ยู เอส บี Port in เอส พี ห้าสิบห้า จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี ที่ด้านบนของตัวกระเป๋ามีเฉพาะในกระเป๋าขนาด ยี่สิบ นิ้วเท่านั้น ดีไซน์พื้นผิวกระเป๋าแบบ Scratch Resistant Texture เพื่อช่วยป้องกันรอยขีดข่วน นอกจากนี้ยังมาพร้อม Multi Pocket Divider ภายในของกระเป๋าจัดพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน และใช้งานได้หลากหลาย และทั้งหมดนี้ก็เป็น สิบ อันดับกระเป๋าเดินทางยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ